สวัสดีครับ อยู่กับ KICKTENDER ในคลิปนี้ก็จะเป็นหลังเกมนะครับของแมนซิตี้ที่ไปเยือนเรอัลมาดริดในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็จะมีบทสัมภาษณ์มาฝากกันนะครับสำหรับคลิปนี้ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะครับ วันพฤหัสที่ สิบเอ็ด ธันวาคม หกแปด ก็เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ แมนซิตี้ก็ได้ไปเยือนเรอัลมาดริดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยเฉือนเอาชนะเรอัลมาดริดไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง แบบหืดจับ ทางเรอัลมาดริดครับได้ยิงขึ้นนำก่อนในนาทีที่ ยี่สิบแปด โดย เป็นทางโรดิโก้นะครับโรดิโก้ยิงเข้าไปก่อนแล้วแมนซิตี้ค่อย ยิงตามตีเสมอในนาทีที่ สามสิบห้า โดยโอเลลี่แล้วก็ยิงขึ้นนำครับเป็นจุดโทษในนาทีที่ สี่สิบสาม โดยประตูแรกของเรอัลมาดริดเนี่ยก็เป็นการ พลาดนะครับของเบรนโดซิวาก็ทำให้หลุดตำแหน่งครับตรงนั้นโดนโต้กลับมา ก็เป็นฝั่งโอไลลี่ครับที่โดนเจาะตอนนั้นโอไลลี่ก็เข้าใจอยู่นะครับว่าพะวง พะวงไม่กล้าเข้าสุดนะเพราะว่ามีตัวหลังที่เติมมาด้วยการหลุดตำแหน่งของเบรโดซิวา มันทำให้เข้าบอลแบบกักๆนะครับทำให้โรดิโก้เลี้ยงเข้าไปทางด้านปีกขวาครับของเรอัลมาดริดแล้วก็เจาะเข้าไปยิงดอนนารุม่าเสาสอง ก็เรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ ประตูนี้ถือว่าไม่โทษใครนะครับมันเป็นความผิดพลาดของทั้งทีม ต่อมาครับเป็นนาทีที่ สามสิบห้า แมนซิตี้ครับตีเสมอ โดยโอไลลี่นะครับ เหมือนเดิมครับนัวหน้าปากประตู เหมือนเดิมครับโอไลลี่ลูกเตะมุมนี่ชอบมาก กับคู่หูครับ คู่หูของเขาก็คือกวาดิโอกวาดิโอนี่ โมงบอลมาก่อนครับบอลมันโขกเขกแล้วก็ทำให้ ทางโอไลลี่เนี่ยสามารถซ้ำจังหวะสองเข้าไปได้ ก็จ่อๆครับจังหวะนี้คูตัวก็หมดสิทธิ์ไป ก็สามารถตีเสมอได้ ในนาทีที่ สามสิบห้า นะครับแมนซิตี้ ต่อมาครับเป็นประตูขึ้นนำโดยจุดโทษครับเออร์ลิงฮาแลนด์ก็ยิงเข้าไป แบบเด็ดขาดเลยนะครับเพราะว่ากูตัวเนี่ยพุ่งผิดทาง จังหวะนี้นี่มันเป็นการทำฟาวล์ของอันโตนิโอ รูดิเกอร์นะครับ ก็เป็นการดึงครับเออร์ลิงฮาแลนด์จากจังหวะลูกเตะมุมลูกนี้นี่นึกว่ามวยปั้มครับ แล้วก็โดนเหลืองแถมไปด้วยนะครับสำหรับอันโตนิโอ รูดิเกอร์ ก็ หลังจากนี้ก็จบครึ่งแรกไปครับครึ่งหลังก็ไม่มีประตูแมนซิตี้ก็สามารถเอาชนะไปได้ครับสองประตูต่อหนึ่ง แบบหืดจับเพราะว่าซิตี้ครึ่งหลังนี่น่าจะเน้นผลมากกว่านะครับ ตอนนี้แมนซิตี้ครับอยู่ในอันดับที่สี่ของตารางคะแนนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยมีอาร์เซนอลอันดับหนึ่งนะครับมีอยู่สิบแปดแต้มอันดับสองเป็นบาเยิร์นครับสิบห้าแต้ม แล้วก็อันดับสามเป็น ปารีสครับปารีสแซงต์แชร์แมนมีสิบสามแต้มเท่ากับแมนซิตี้แล้วก็อาตาลันตา เหลือการแข่งอีกแค่สองนัดครับ ตอนนี้แมนซิตี้ก็ยังไม่ได้การันตีเข้าเพย์ออฟนะครับ เพราะว่า ยังไม่ได้การันตีอันดับหนึ่งถึงแปด คือตารางอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ตอนนี้แมนซิตี้อยู่ที่อันดับสี่นะครับ คือมีอยู่สิบสามแต้มเนี่ย ห่างจากที่สิบห้านี่ก็คือบาร์ซ่านี่อยู่สามแต้มนะครับ คิดดูครับ ที่สี่กับที่สิบห้าครับ ห่างกันแค่สามแต้ม มันจะซูซีขนาดไหน ก็คืออะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ในสองนัดที่เหลือ เห็นผ่านๆนี่ที่สี่นี่คิดว่านี่ผลงานน่าจะดีครับ แต่ไม่ใช่เลยครับ มันสูสีกันทุกทีมครับตอนนี้ ทีมไหนจะเข้าก็ไม่แปลกครับ แม้กระทั่งนะครับ ห่างจาก เราห่างจากอันดับที่ ยี่สิบนะครับ อย่างเลเวอร์คูเซ่นอยู่สี่แต้มครับ คิดดูครับ ที่สี่กับที่ยี่สิบ ห่างกันแค่สี่แต้มนะครับ มันก็ได้หมดครับจังหวะนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ ก็ภาวนาให้แมนซิตี้โชว์ฟอร์มในสองนัดที่เหลือออกมาให้เป็นฟอร์มที่ดีที่สุด ต่อมาครับเป็นบทสัมภาษณ์หลังเกมที่เจอกับเรอัลมาดริด ก็จากสกายสปอร์ตนะครับ ก็เออร์ลิง ฮาแลนด์ก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าการได้มาเล่นที่นี่เป็นเรื่องยาก และเกมมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนจังหวะบ่อยมาก เราน่าจะได้ประตูเพิ่ม ผมเกือบทำประตูได้ในครึ่งหลัง เจเรมี่โดกูก็เกือบทำประตูได้หลายครั้ง แต่เกมค่อนข้างวุ่นวาย เราควบคุมอะไรไม่ได้จริงๆ ซึ่งเป็นเรื่องยาก และการที่มาเล่นที่นี่ก็เป็นเรื่องยากเช่นกัน ดังนั้นสุดท้ายแล้วเรามีความสุขมาก นี่ครับ ฮาแลนด์ก็รู้สึกมีความสุขนะครับ ก็อย่างว่านะครับ การที่มาเอาชนะเรอัลมาดริดในบ้านเรอัลมาดริดได้นี่ ไม่ว่าฟอร์มเรอัลมาดริดจะเป็นยังไงครับ นี่คือทีมที่คนทั้งโลกปฏิเสธไม่ได้นะครับ ว่าเป็นทีมที่เก่งที่สุดในโลกทีมหนึ่งของวงการฟุตบอล ต่อมาครับเป็นบทสัมภาษณ์ของเป๊ป ก็มาจากสัมภาษณ์กับ ที เอ็น ที Sport นะครับ เป๊ปก็บอกว่าเกมเนี้ยมีนักเตะ สี่ ห้า หก คนนะครับ ของแมนซิตี้ที่มาเล่นที่นี่เป็นครั้งแรก เขาก็บอกว่ามันดีได้กว่านี้แน่นอน ก็จะหมายความว่านี่ขนาดเขาส่งนักเตะใหม่ลงอย่างเยอะนะครับ ยังทำผลงานได้ดีขนาดนี้ และหวังว่านักเตะพวกนี้ครับ จะทำผลงานได้ดีกว่าเดิม การชนะที่นี่ผมต้องดีใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของคะแนนเรามี สิบสาม คะแนนแล้ว ดังนั้นการจบในอันดับท็อป แปด ขึ้นอยู่กับเรา นั่นคือเป้าหมาย และการที่ชนะที่นี่หลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นกับเลเวอร์คูเซ่นถือเป็นเรื่องดี ก็หลังจากที่แพ้เลเวอร์คูเซ่นนะครับ ถ้าสมมติว่าเราแพ้เรอัลมาดริดอีก สถานการณ์เรานี่ย่ำแย่เลยนะครับ เราจะมีอยู่ สิบ แต้มนะครับ ซึ่งน่าจะอยู่ที่นู่นแหละครับ อันดับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ซึ่งมันจะหนังคนละม้วนกับที่ชนะเรอัลมาดริดได้เลยนะครับ เรายังห่างไกลอยู่มาก เรายังไม่พร้อมที่จะคว้าแชมเปี้ยนลีกในเดือนกุมภาพันธ์ เราจะดีขึ้น เราเคยมาถึงจุดนี้ในอดีต เล่นได้ดีกว่านี้มาก และเราก็แพ้ นั่นแหละคือฟุตบอล เป๊ปก็บอกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ครั้งก่อนที่มาเล่นที่นี่ฟอร์มดีกว่านี้ครับ แต่ก็แพ้กลับไป นั่นแหละครับ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับ ไม่ว่าจะฟอร์มดีหรือฟอร์มไม่ดีครับ จะชนะหรือแพ้เกิดขึ้นได้หมดนะครับ ฟุตบอลลูกกลมๆ ก็ถือว่าเป็นผลงานที่น่าประทับใจนะครับ ก็คนที่ได้รับ Man of the Match ก็คือทางเจ้าหนูโอไลลี่นะครับ ฟอร์มดีวันดีคืนเลยนะครับตัวนี้ ตอนแรกนั่งดูไม่ได้สังเกตนะเฮ้ยทำไมโอไลลี่ไม่เข้าบอลครับ พอ ทางโรดิโก้ยิงเข้าไปแล้วนะครับ ก็เขาก็มีภาพช้ามาให้ดู โอ้โห แบโนซิวาโมหกแล้วครับ จังหวะนั้นไปลื่น ลื่นยังไงไม่รู้ครับ แต่มันหลุดตำแหน่งไปแล้ว ทางโอไลลี่ก็ต้องพะวงตัวที่จะเข้ามาอีกก็เลยไม่ได้เข้าสุดนะครับ เข้าแบบกักๆนะครับ จังหวะนั้น ตอนแรกนี้ว่าจะจ้วกสักทีแล้วครับ แต่ว่าโอ้ไม่ได้ครับแบบนี้ ถือว่าทำดีที่สุดแล้วครับโอไลลี่แมตช์นี้ได้รับ Man of the Match ไปยิงหนึ่งนะครับ แล้วก็มีส่วนร่วมเยอะแยะมากมายครับเกมนี้ถือว่าสุดยอดเล่นเก๋ามากนะครับ น่าจะเป็นครั้งแรกของเจ้าตัวนะครับ ถ้าจำไม่ผิดที่มาเล่นที่อ่าแบร์บิล ก็ตอนนี้ซิตี้เราก็มีลุ้นทุกถ้วยเลยนะครับ ก็ ก็อยากจะเห็นครับ คว้าได้สัก สักถ้วยหนึ่งก่อนครับ เอาเอาแค่ถ้วยหนึ่งก่อนนะปีนี้ เพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันครับซิตี้นี่เป็นทีมที่ลุ้นหลายถ้วยมากครับ แต่ละปี คือหลังๆอ่ะมันจะไปพลาดทีละถ้วยไงครับ ก็เอาเอาถ้วยแรกมาก่อนครับ ถ้วยไหนก็ได้ครับ ลองท้องไว้ก่อน ที่เหลือค่อยว่ากันครับ ก็ นี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลครับ ที่เอามาฝากกันในคลิปนี้ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ